มองเห็นว่าความทุกข์เกิดไม่ได้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับเพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับมันก็ไม่มีความทุกข์ นี่คือตัวหัวใจของพุทธศาสนาว่าไอ้ตัวกูของกูนี่เกิดขึ้นอย่างไร ตัวกูของกูนี่ไม่อาจจะเกิดโดยวิธีใด เข้าถึงหัวใจของพระพุทธศาสนาก็สามารถที่จะดับทุกข์ได้ สามารถที่จะ ทำให้จิตใจ อยู่ในสภาพที่ว่างจากความเห็นแก่ตัว คือไม่มีความยึดถือเป็นตัวเราเป็นของเรา ก็ไม่มีความทุกข์ กลับไปมีจิตใจเหมือนกับลูกเด็กอ่อนจะเพิ่งคลอด ว่างจาก ความยึดถือว่าตัวกูว่าของกู จิตใจของลูกเด็กๆนั่นไม่มีอะไรควบคุมไว้ได้มันก็เปลี่ยนไปในทางที่จะให้เกิดความรู้สึกเป็นตัวกูของกู เดี๋ยวนี้มันเป็นจิตใจของคนแก่หัวงอกแล้วจะเข้าโลงแล้วมันก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น